เอาละกลับมา อยู่กับ Dark Soul 3 กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันกับ top 10 สุดท้ายกันเลยนะครับผม ตัวแรกนี่ก็คือแชมเปี้ยนกันดิวนะครับ เอาละครับ Ancient One โดนเตะไป1ครั้งครับ กระโดดหลบได้ครับ ตีสวนกลับไป3ครั้งติดแต่โดนต่อยสวนกลับมาก่อนครับ แทง2ครั้งครับตาม step เดิม กลิ้งหลบอีกครั้งครับ ตัวนี้แม้จะเจอแล้วครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่า ในครั้งนี้นะเขาแตกต่างออกไปครับ ด้วยพลังความอึด และ skill ต่างๆก็เปลี่ยนไปครับ กลิ้งหลบได้ครับจังหวะเมื่อกี้ เว้นระยะห่างออกมาดื่มเลือดครับ โดนทุบไปจริงๆ เห็นพุ่งเข้ามากลิ้งหลบไป2ครั้งครับ ต่อยครับ ตัดตามด้วยกระทืบ จะฟันแต่ช่างวันหลบไว้ก่อนนะ ติดคอมโบนี่คือยาวพริบตาเดียวตายเลยนะครับ กลิ้งออกขวาครับ ดื่มเลือดเพื่อความชัวร์ครับกลิ้งสวนเข้าไปแต่เห็นง้างอีกทีไม่ตีครับ ตี2ทีไปที่ฝ่าเท้าแต่โดนกระทืบกลับ แทงบนแต่ไม่โดนครับติดจังหวะที่เอเชียนวันล้มอยู่ โดนศอกไป1ทีครับครึ่งหลอดไปเลย ดื่มเลือดแต่โดนฟาดครับ เห็นพุ่งมากลิ้งหลบ จังหวะนั้นตีได้แต่เอเชียนวันเลือดที่จะกินเลือดก่อนครับ กลิ้งหลบ2ครั้งติด3ครั้งครับ ถ้าฟันแบบเฉือนลงแบบนี้ ถ้ากลิ้งผิดก็คือโดนเท่านั้นนะ วิ่งตาม แชมเปี้ยน อันเดียวนี่ เขาจะไม่ปล่อยให้เราว่างเลยนะเขาจะวิ่งตามเราตลอดเวลา จำเป็นที่ต้องหาระยะ ช่วงตอนที่เขาตีอยู่นะ ในการดื่มเลือด ฟัน1ครั้งฟัน2ครั้งโดนครับ กระโดดกลิ้งหลบเอาไงครับไม่กินเลือดครับแต่เข้าไป เกือบตายครับกลิ้งหลบ อีกครั้งครับ ดื่มครับ กลิ้งเข้าหลังแต่เห็นมาอีกครั้งกลิ้งหลบก่อนครั้งที่3ไม่หยุดจริงๆครับแชมเปี้ยน ผมก็เป็น top 10ครับ ทุบพื้น1ครั้งแล้วก็เฉือนลง1ครั้งครับ เอาบ้างครับเอเชียนวันขอเสริมพลังบ้างครับจังหวะนี้ฟาดไป1ทีแต่โดนกระทืบไล่ออกไป เรียบร้อยครับได้จังหวะตี2ที3ทีครับผมเป็นอัน ปิดฉากแชมเปี้ยนครับ สุดยอดจริงๆมาที่อันดับ9กันนะครับ อันดับ9นี่ ก็เป็นตัวที่หลายๆคนนี่ ต้องยอมซีโรราบกับเขามาแล้วนะ เป็นตัวที่ยากตัวหนึ่งเลยฮะเรื่องการหลบหลีกนี่ท่าแรกกระโจนเข้ามาฟันต่อ Ancient One โดนครับ2ครั้งติดจะแทงแต่ Ancient One หลบ Ancient One ฟาดได้ครั้งนึงแต่โดนหลังครับผม ต้องบอกเลยนะว่าช่วงแรก Ancient One จะจับทางยากมากนะตัวนี้ มัน คือถ้าจะให้หลบอย่างเดียว Ancient One ก็คือโอกาสตีคืนนี่แทบไม่มี ลอง มันตีค่อนข้างไกลเลยทีเดียวนะ โดนแทงอีกทีนึงครับ Ancient One โดนฟาดไปครับ Ancient One จับทางไม่ได้เลยครับผม ก็เป็นลำดับ9ครับ ฟันรัวมากครับจังหวะนี้2ดาบดาบคู่ด้วยครับ Ancient One กิ้งออกมาเว้นระยะห่างดื่มเลือดไปครั้งหนึ่งครับ ตั้งสติได้แล้วก็กิ้งหลบครับ จังหวะนี้ กิ้งหลบอีกครั้งหนึ่งครับ Ancient One เริ่มจับทางได้ครับ ฟาดแต่ยังโดนอยู่ครับนี่ครับหลบ2ดาบไปครับ ตีคือเห็นจากแทงกิ้งหลบได้อีกครับ เขาเริ่มตาม step ได้แล้วครับผม โอเคครับ Ancient One เริ่มจับทางได้ครับ โดนครั้งหนึ่งครับ โอ้โหแต่มันไกลจริงๆนะต้องยอมรับ Ancient One กิ้งออกมาครับ พอถ้าอยู่ใกล้เกินไปเขาอาจจะกระโจนใส่เราได้นะ แทงแบบไม่ทันตั้งตัวแต่ฟัน2ดาบกิ้งหลบ Ancient One กิ้งหลบอีกที2ทีติด ถ้าแต่ไม่โดนครับ อาวุธ Ancient One กับอาวุธของฝ่ายตรงข้ามนี่ คนละเรื่องกันนะ กิ้งหลบครับ ดื่มเลือดครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่า Ancient One ถือโล่ไว้ทำไมครับ Ancient One เขาไม่ได้เอามาบล็อกครับ เขาเอามา buff soul ที่จะได้จาก Boss นะเพื่อลดเวลาการฟาร์มนะครับ ฟาดไป3ทีครับ4ที5ที6ทีครับเข้า phase 2เพิ่มเงามา1ตัวครับ ฟาดแบบ delay 1วิครับ Ancient One ก็ พยายามที่จะจบให้ไวที่สุดครับ ดื่มเลือดครั้งหนึ่งเห็นกระโจนมาทิ้งระยะห่างกิ้งครั้งหนึ่งครับ ฟาดออกไปครับ เรียบร้อยครับเป้าหมายของ Ancient One คือจัดการร่างเงาให้ได้ไวที่สุดครับ ดื่มเลือดครั้งหนึ่งครับพุ่งลงมาอย่างรุนแรงครับ เอเชียนวันครับทำไงครับรอจังหวะครับ แต่ปั๊บมา ต้องบอกเลยถึงจะกิ้งออกจังหวะกิ้งก็ยังโดนนะ เพราะมันไกลมากจริงๆตัวนี้ถึงสร้างร่างเงาครับ ไม่จังหวะนี้เอเชียนวันไม่ตีร่างเงาแล้วครับ พยายามจะจบให้ได้ครับ เรียบร้อยครับผม เอเชียนวันโดนอีก combo นี่ก็คือเลือดหมดเหมือนกันนะ เพราะขวดไม่มีให้เติมแล้วจริงๆ มาที่อันดับ8ครับผม อันดับ8จะเป็นของใครไปไม่ได้ครับคนที่เล่น Dark Souls 3รู้จักเขาดีแต่จังหวะนี้ Ancient One โดนจ้วงหลัง ไปหนึ่งทีครับผมเปิดสักราชก่อนเข้าไปเจอ Boss มีคนกำลังสู้กันอยู่ครับ เสียงปลายดาบปะทะกันจากข้างใน สู้กันอย่างดุเดือดครับผมปาดคอไปหนึ่งที สับไหล่และจ้วงเข้าไปที่ท้องครับ อีกคนร้องเอื้อครับ แล้วก็ถอดดาบออกอย่างเลือดเย็น จากนั้นก็หันมาเท่ๆครับ พร้อมกับข่มขวัญศัตรูครับผม นายใช่ไหมที่จะมาสู้กับเราเป็นรายต่อไป จากนั้นเขาก็หยามครับเอาดาบมาชี้หน้าเช่นวันครั้งหนึ่งครับ เอาแล้วครับมาชมกันนะสุดยอดการต่อสู้ ดื่มครับปึ๊บตัวนี้จะเป็น Boss ยากอันดับ ช่วงแรกๆของเกมนะครับช่วงที่ทรัพยากรยังน้อยอยู่นะ เป็นของจริงนะต้องบอกอย่างนั้น ถ้าอัพมาผิดจุดนี่คือสู้ไม่ได้นะ เอเชียนวันกิ้งหลบไป2ครั้งครับ มันโผล่ขึ้นมา3ตัวครับ2ตัวกำลังรุม1เอเชียนวันหาทางที่จะตี สักตัวในนั้นนะแต่เหมือนจะ ไปอยู่กลางวงนะต้องถอยออกมาก่อน เห็นตัวหนึ่งมันถอยออกมาเอเชียนวันตีเข้าครับดันเป็นตัวจริงครับ เอเชียนวันไม่ปล่อยโอกาสครับผมสวนเต็มที่จนทุกตัวล้มลงไป เมื่อร่างหลักมันล้มลงครับ สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนี้คืออะไร จิตวิญญาณทั้งหมดหลอมรวมกันเป็นหนึ่งนะ พลังของหลอดนะ ไม่ได้มีแค่ชื่อนะ พลังของเขาเป็นของจริงนะ ชาร์จ Ember มาแล้วครับดาบติดไฟเรียบร้อย เขาลุกขึ้นมาพร้อมกับบอกว่าครั้งนี้พี่ไม่ได้มาเล่นๆ เป้าหมายของ Boss ตัวนี้นะ ไม่ได้เพื่อมาให้ผู้เล่นสนุกครับ มาเพื่อฆ่าผู้เล่นโดยเฉพาะ เขาตั้งท่าแล้วครับ เรียบร้อยครับจังหวะนี้เอเชียนวันหาก่อนครับ ชาร์จบ้างครับเดินมาอย่างสุขุมนุ่มลึกครับ เอเชียนวันทำไง ดูจังหวะครับ เป็นตัวที่อันตรายมากครับ ดาบของเขานี่คือความแรงระดับเทพเจ้าครับ เอเชียนวันกิ้งหลบ combo ครับฟาดไป2ทีก่อน เขาจะสวนครับ เอเชียนวันรู้ดีครับว่าถ้าโดนปลายดาบสักครั้งของเขาครับ เกมจะตึงขึ้นมาทันทีครับเพราะคุณจะแทบไม่มีโอกาสได้ฮิว สไลด์มาอย่างรุนแรงเป็นวงกลมหมุนอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะหมุนเป็นแนวตั้งครับเอเชียนวันหลบได้ ฟาดหลังไป2ครั้งครับ โดนไฟ burn ด้วยครับ เสียจังหวะอย่างรุนแรงเอเชียนวัน ดื่มไปครั้งครับ ฟัน2ครั้งติดครับหมุนตัวเป็นแนวตั้งก่อนที่เอเชียนวันจะสวนบ้างครับ เอเชียนวันจะตีครั้งหนึ่งครับ แต่อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าตัวนี้มันยากยังไงครับ หมุนแล้วครับ ถ้าตีผิดจังหวะครับ Boss ตัวนี้จะมีจังหวะที่ นี่ครับแบบนี้ครับ หลบยากมากครับ อีกอย่างคือถ้า เข้าไปบวกผิดจังหวะครับ เขาจะไม่หยุดให้เรานะเขาจะตีสวนกับเข้ามาอย่างที่แบบ เอาให้ตายนะแค่นั้นแหละมาที่อันดับที่7กันเลยครับ อันดับที่7นะฮะ เขาเปิดตัวมาพร้อมกับความมืด เขาคนนี้ จะเป็นใครไปดูกันนะ เอเชียนวันหันหลังกลับไปไม่เห็นครับแต่เงยหน้าขึ้นไปชักจะแปลกๆว่ามีตัวอะไรลงมา ส่ายหัวแบบแดนเซอร์ครับ กลิ้งลงมาโชว์ความหลอนไปหนึ่งครั้ง อะไรมีไฟครับดาบเขามีไฟครับผม และหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ หลังจากนั้นเอเชียนวันก็ โดนอย่างที่เห็นครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เรียบร้อยเอเชียนวันเละเป็นขี้ครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับเลือดอีกฝ่ายเหลือนิดเดียวเอเชียนวันมาเต็มหลอดครับโดนฟาดไป2ทีจากเต็มเหลือ0ครับผม เอเชียนวันตายอีกครั้งหนึ่งครับ จังหวะนี้ Ancient One ก็โดนจับครับ จากนั้นเอาดาบแทงครับ เลือดหมดหลอด Ancient One กลับสู่หลุมเลยครับ และท่าที่อันตรายที่สุดของเขานะครับ คือท่าอะไร Ancient One ต้องบอกเลยว่าเป็นท่า body block ครับ คุณไม่สามารถออกไปจากโซนนั้นจนกว่า คุณจะ เลือดหมดไปได้ครับผม โหจริงๆไร้ความปราณีมากครับตัวนี้ คราวนี้มาดูฉากที่ เอาจริงกันบ้างครับ Ancient One ชาร์จก่อนครับ ฝากเข้าไปหนึ่งครั้งครับ หลบหนึ่งครั้ง อีกฝ่ายย่องครับ พยายามให้เราตีเข้าไปก่อนเพื่อเขาจะได้เคาน์เตอร์แล้วครับ เห็นจะ เกือบโดนฟ้าครับ ฟ้านี่คือหมดหลอด ฟาดครับ หลบได้จริงๆครับ ฟาดแขนไปครั้งหนึ่งครับ อีกครั้งครับ โดนตวัดครับ วิ่งหลบออกมาก่อน เหมือนจะช้านะตัวนี้ แต่เขาหลอกให้เราตีเข้าไปครับ และเขาจะสวนคืนอย่างรุนแรงนะ โดนสองครั้งครับ ทำเป็นซุดแกล้งหลอกครับ แต่ฟันคืนแน่นอนครับสองครั้งติด หายไปกว่าครึ่งนะ ขนาดชาร์จ Ember แล้วด้วยนะ ฟาดไปหนึ่งครั้งครับ อีกครั้งนึงนี่ ไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าจะยังยืนอยู่ได้ไหม Ancient One ถึงกับกระทืบพื้นหนึ่งครั้งครับระบายความโกรธ อีกฝ่ายจะไม่ทนอีกต่อไปชักดาบแห่งความมืดขึ้นมาครับ หมุนเป็นวงกลมอย่างโหดเหี้ยมครับ ปั่นเป็นลูกข่างนะครับผม จังหวะนั้นคือถ้าอยู่ใกล้นี่ ไม่ต้องพูดถึงนะต้องไปลองดูเอง โดนสะกิดนิดเดียวก็ถึงกับยืนแทบไม่ไหวครับ เสยขึ้นมาช่วงวันเห็นท่าไม่ดีกิ้งหลบก่อนตีขาไปสองครั้งครับ อีกครั้งหนึ่งวืด ปุ๊บวงล้อซ่านาเขตพ่นไฟออกมาครับ จากนั้นก็หมุนอย่างเกรี้ยวกราดอีกครั้ง หมุนปิดจบ Ancient One พยายามจะจบไม่ได้ครับแต่รู้ตัวดีครับ ว่าไม่ควรตีมากเกินไป แทงพื้นไปหนึ่งครั้งครับ ชาร์จพลังออกมา Ancient One ฟาดไปได้ 2-3 ครั้งเห็นเสยแต่หลบไว้ก่อนครับ ฟาดไปหนึ่งครั้งครับถึงกับตันโอ้โห เมื่อกี้โดนสองครั้งนี่ก็น่าจะรู้ว่าผลจะเป็นยังไงฟาดดาบคู่มาครับ พยายามที่จะฟันแต่ Ancient One หลบออกมาครับ โดดลงมาแทง Ancient One รู้ดีว่าจังหวะนี้เข้าไปกิ้งเข้าไปไม่ได้ครับเพราะเขาจะหมุนตัวก่อนรอบหนึ่ง Ancient One ตีตูดไปหนึ่งที เรียบร้อยครับ แดนเซอร์ มาที่อันดับที่ 6 ครับ สุดยอดแห่งความเก๋า ต้องบอกเลยว่าเขาเป็นบอสสุดท้ายของ story เนื้อเรื่องหลักนะ Ancient One เก็บ soul ที่ทำตกไว้ก่อนนะ ฟาดออกมาอย่างโหดเหี้ยม แล้วก็ฟาด 2 ครั้งติดครับ ตัวนี้จังหวะการฟันเขาจะมี delay นิดหนึ่งนะ ซึ่งต่างจากตัวอื่นทำให้เราจับทางค่อนข้างได้ยากนะ Ancient One เหลือเลือดนิดเดียวครับ หยิบ Ember ขึ้นมาเสี่ยงดวงครับ ว่าจะกดได้ไหมครับ กด Ember ได้พอดีเลยโดนฟันไปหนึ่งครั้งฟรีครับ กลิ้งหลบครับ อีกฝ่ายเปลี่ยนอาวุธครับ ต้องบอกเลยว่าอีกฝ่ายช่ำชองทุกศาสตร์นะ เอาครับ หยิบวงเวท homing ขึ้นมาครับ Ancient One หลบไปคุกวงในครับ ควักดาบขึ้นมา ตีครับ ดาบที่ใช้เป็นดาบเวทนะ อีกฝ่ายปล่อยพลังออกมาครับ Ancient One ก็ยังตีไม่เลิกครับ ฝ่ายบอกตื้อจริง กวาดไปหนึ่งครั้งแต่ไม่โดนครับ ปล่อยพลังแรงสูงออกมาครับ Ancient One ตีแต่อีกฝ่ายก็ดันหมุนเข้ามาครับ ตีครับสุด อีกฝ่ายเลือดจะหมดแล้วจังหวะนี้ ปล่อยเวท Ancient One โดนเต็มหลังครับ ดื่มเลือดข่มใจไปครั้งหนึ่ง เอาเวท homing ออกมาครับ พร้อมเปลี่ยนอาวุธ อาวุธหอกนี่ต้องบอกว่ารับมือยากครับ Ancient One รีบปิดบัญชีไปก่อนครับ แล้วก็วิ่งออกมาพอรู้ดีว่าร่างสองเขานั้นแข็งแกร่งเพียงใด Ancient One ชาร์จหนึ่งครั้งก่อนกลิ้งเข้าหลัง เห็นตั้งท่าครับท่าไม่ดี Ancient One กลิ้งออกมาก่อนครับ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าโดนเข้าไปทุกคนคงรู้ดี 5 ครั้งติดแน่นอนอย่างต่ำฟัน 2 ครั้งครับ Ancient One กลิ้งหลบออกมา กระโจนเข้ามา Ancient One หลบแทงหนึ่งครั้ง Ancient One พยายามถอยเพื่อดื่มเลือดนะ แต่อีกฝ่ายไม่ยอมจริงๆ ความเร็วในการวิ่งของเขาเหนือกว่า Ancient One แน่นอนรับประกัน ดื่มครั้งหนึ่งครับ กวาดไปครั้งหนึ่ง Ancient One โดนแทงจนได้ครับ กระโจนเข้ามาครับ Ancient One หลบแทงครับ Ancient One พยายามที่จะหาจุดที่มั่นใจที่สุดครับว่าจะโจมตีได้ เรียบร้อยครับกลิ้งออกนอกอาณาเขตได้ทันนะ ชาร์จครั้งหนึ่งพยายามเข้าไปตีฟรีแต่ไม่ทัน อีกฝ่ายชาร์จสายฟ้าพุ่งขึ้นข้างบนครับ จะเกิดอะไรขึ้นครับ สายฟ้าลงมาอย่างรุนแรงครับ กลิ้งหลบหลังจะแทงครับ เห็นท่าฟันแล้วแต่ Ancient One ยอมแลกครับ เพื่อให้ได้ตีสักครั้งก็ยังดี อีกฝ่ายฟันเข้ามาครับ Ancient One ดื่มไปครั้งหนึ่งครับ กลิ้งออกครับ แต่ไม่ทันไปครั้งหนึ่งเห็นฟาดลงมาน่าจะจบ combo หรือไม่ แต่ไม่จบครับ Soul of Cinder เขาไม่เลิกจริงๆ กระโจนเข้ามาแทงอย่างไม่ยั้งครับตั้งท่าอีกแล้วครับ ปึ๊บปึ๊บแทงไฟลุกครับ Ancient One ได้โอกาสขอ2ทีเป็นไงแต่ไม่ได้โดนเตะหน้าไป1ทีแล้วบอกหยุดซะ จับขึ้นมาครับโชว์พลังอันเหนือกว่าครับ Ancient One ร้องจาก Ancient One รู้ดีครับว่าโดนอีกทีนึงก็คือโยมโลกครับ ดื่มเลือดขึ้นไปก่อนครับอีกฝ่ายยิงสายฟ้าสู่ ท้องฟ้าอีกแล้วครับลงมา Ancient One รู้ดีว่าต้องหลบครับ ทุ่มหนึ่งพื้นนะ กระโจนเข้ามากิ้งหลบหลังฟาดหนึ่งครั้งก็หลบได้ครับ โอ้โหโดนเต็มหลังครับ Ancient One ครับทำไงดื่มเลือดก่อนครับอีกฝ่ายกระโจนเข้ามาแต่เขาหยุดหรือไม่ไม่หยุดครับ2ครั้งแล้วตั้งท่าแล้วโดน combo เข้าไปเต็มๆนะจังหวะนี้ปุ๊บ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  ปุ้มโอ้โห Ancient One บอกสงสารมาเถอะโซซินเดอร์ครับ ไม่ไหวแล้ว กิ้งหลบไปครับ กระโจนเข้ามาครับ ฟาดไป1ครั้งครับ อีกฝ่ายนี่ จะขยี้ให้ได้ครับเขาไม่หยุดจนกว่าที่จะชนะเราครับ แทงครับ Ancient One ดื่มไหมครับ แต่อีกฝ่ายครับ พยายามลาดสุดขอบโลกครับผม Ancient One ครับเลือดลดไปเรื่อยๆเหลือจึงเดียวจริงๆจังหวะนี้ทำไงครับ ดื่ม2ครั้งครับ เห็น combo ชาร์จพลัง1ทีครับ Ancient One เลือดหมดครับเดิมพันกับตีครั้งสุดท้ายครับ Soul of Cinder ร้องจ้าก่อนที่เขาจะ หยุดไปครับผม สุดยอดจริงๆครับกับ Boss ตัวสุดท้ายของเกม มาที่อันดับที่5กันนะ อันดับที่5จะเป็นของใครไปไม่ได้ครับ เขาคนนี้คือ Boss ที่เท่ที่สุดในซีรีส์ครับผม Ancient One นะ กดกลไกระฆังก็เริ่มทำงานนะผม ระฆังที่ดังสนั่นท่ามกลาง พายุ เหมือนว่า Ancient One จะทำอะไรบางอย่างครับ และเสียงของระฆังก็ไปปลุกเขาขึ้นมา เป็นการอัญเชิญที่ยิ่งใหญ่ ผู้เล่นต่างรู้ดีครับว่าเบื้องหน้านั้นเป็นตัวตนระดับพระเจ้าไม่ผิดแน่ครับ ก่อนที่ลมจะสงบไปครับ เงยหน้าขึ้นมาดูก็กลายเป็น พายุแล้วครับผม เมฆทั้งหมดนั้นมืดครึ้ม เป็นลางที่ไม่ดีครับสำหรับการต่อสู้ อีกฝ่ายเป็นตัวตนที่ยิ่งใหญ่แน่นอนครับ Ancient One ครับ วิ่งเข้าไปเผชิญหน้าพร้อมกับท่อนไม้คู่ใจของเขา พร้อมกับดูแหวนของตัวเองครับว่าเหมาะสมดีหรือยังเปลี่ยนเป็นแหวน ที่ใช้ได้ผลที่สุดครับ แม้จะ damage เพิ่มขึ้นแต่เขานั้นก็ต้องยอมเสี่ยงเพื่อแลกกับ status อื่นๆที่ได้มา ตัดสินใจเลือกแหวน ให้เกิดความรุนแรงขึ้นนะ วิ่งเข้าไปเผชิญหน้าครับ กับตัวตนระดับพระเจ้าครับ อะไรจะรออยู่ข้างหน้ามาดูกันครับ เห็นมังกรกับคนขี่มังกรลงมาครับ มังกรตัวนั้นมีชื่อว่า King of the Storm ครับ Ancient One ฟาดไปที่หลังแต่โดน Nameless King ฟาดไปหนึ่งทีครับ กด Ember ทันทีครับพอรู้ดีว่าอีกครั้งหนึ่งก็ยอมมาโลกครับ ฟาดหัวไป2ครั้งครับ3ครั้งได้4ครั้งครับ แต่มันเงยหน้าขึ้นก่อนครับ ฟาดครับ Nameless King ชักสายฟ้าพุ่งขึ้นมาครับ โดนทีทุกคนน่าจะรู้ว่ามีอะไรถ้าหากไม่ได้ใส่เกราะป้องกันครับ บินขึ้นบนฟ้า Ancient One รู้ดีครับ ไฟลุกแน่นอนครับ King of the Storm พ่นไฟลงพื้นก่อนที่จะ ลงมาครับ พุ่งฟาดไปหนึ่งครั้งก่อนที่จะ อีกครั้งหนึ่งครับ Ancient One ฟาดแต่ไม่ถึงจริงๆ บินขึ้นสู่ท้องฟ้าอีกแล้วครับพ่นไฟลงพื้น Ancient One ใส่เกียร์หมาก่อนที่จะวิ่งกลับเข้าไปครับฟาดที่พื้นแต่มันไม่โดนครับ Nameless King กวาดครั้งหนึ่งครับก่อนที่ Ancient One จะตีหน้ามังกรไปหนึ่งครั้งครับ พ่นไฟครั้งยาวๆนี่ Ancient One ตีได้รัวๆครับผม เขาไม่ปล่อยจังหวะนี้ให้หลุดมือจริงๆ ฟาดไป2ครั้ง Ancient One หลบใต้ตัวคิงครับ ฟาดมังกรไปครั้งหนึ่งครับก่อนที่จะโผบินขึ้นไปพร้อมกับชาร์จสายฟ้าอย่างเท่ฟาดลงมาครับ Ancient One กลิ้งหลบ จังหวะนี้เหินแปลกๆครับ Ancient One กลิ้งหลบก่อนที่เขาจะหลบดาบที่ตวัดลงมาได้ครับเห็นหยุดก็เลยฟาดได้อีกหนึ่งครั้ง Nameless King ฟาดมาหนึ่งทีครับไม่หยุดจริงๆครับ Ancient One ฟาดไปหนึ่งครั้งด้วยครับ เอาละครับชาร์จไฟจังหวะนี้ Ancient One ต้องปิด job ให้ได้ครับเรียบร้อยครับ King of the Storm ร่วงมาแล้วครับ บุ้ม ฉากที่เห็นก็จะเป็นฉากที่ Nameless King ฆ่า King of Storm นะครับเพื่อปราศจากความเจ็บปวดแต่ผมก็ตัดไปก่อนนะ เพราะอยากเจอ Nameless King จนใจจะขาดแล้ว ฟาด โดนไป2ครั้งครับ Nameless King บอกทำได้แค่นี้เหรอ Ancient One ครับ หลบหลังครับแทงเลยนะ Ancient One หลบได้ครับ ฟาดไป3ครั้ง Nameless King ไม่สะทกสะท้านครับ ฟาดไปครั้งนึงกว่าครับ กว่าทีก็รู้ได้เลยครับว่าพลังมันช่างแตกต่างกัน เสียงระฆังแจ้งเตือนถึงความอันตรายครับพุ่งลงมาสู่พื้น ฟาดไป2ครั้งครับ3ครั้งตั้งท่าชาร์จแตะล้มลงไปซะก่อน Ancient One เห็นท่ามันสวยก็เลยซัดให้ไปทีนึงอย่างจังๆครับ ฟาดไป2ครั้งครับ Nameless King ชาร์จอย่างรุนแรงครับ พร้อมกับพุ่งสายฟ้าชาร์จสายฟ้าไปครั้งหนึ่ง ต่อหน้า Ancient One Ancient One ยอมโดนครับเพื่อให้ได้กับการตี 2-3 ครั้งครับ จะแทงแต่ Ancient One ติดฉากครับไปต่อไม่ได้จริงๆโดนชาร์จไป1ครั้งครับ เห็นพุ่งขึ้นมา Ancient One ไม่มีต่อครับถ้าต่อคือ อันตรายอย่างยิ่งครับ ดื่มเลือดไปครั้งนึงครับ กวาดลมมาครับคือลมลงพื้นนี่ก็โดนไม่ได้ครับผม สายฟ้ากระจายครับ Ancient One โดนตีเพื่อให้ตัวเองได้ตีบ้างครับ ดื่มเลือดแล้วกระทืบไหมครับจังหวะนี้กระทืบแล้ว เอาจริงนะเว้ย เอาจริงนะเว้ยหลบครับผม ตีไป2ครั้งที่ต้นขาของ Nameless King ครับโดน วิ่งสวนเข้าไปครับ ฟาดสายฟ้าออกมาพร้อมกับแยกเป็น4แฉกครับ กวาดลม Ancient One โดนจังๆครับ ขาสายฟ้าเข้ามาครับ ไปยังครับ Ancient One รู้ดีว่าต้องหลบครับ จังหวะไม่แลก Ancient One ไม่ยอมเสียเลือดอยู่แล้วครับเสียเลือดเฉพาะจังหวะแลกดาบกันเท่านั้นครับ ชาร์จเข้ามา Ancient One หลบได้ครับมาอีกครั้งหนึ่งพยายามจิ้งหลบไปด้านหลังแต่มันไม่ได้ครับมันไม่ถึงติดด้านหน้า สายฟ้าทุ่มลงพื้น Ancient One ตีแต่ไม่ถึงครับ คือสายฟ้ามาครั้งหนึ่งก่อนดื่มเลือดครับ จิ้งหลบหลังไว้ครับผมจังหวะนี้ ฟาดครับ Nameless King ฟาดคืนแล้วก็แทงครับแต่ไม่โดนครับ Ancient One ต้องปิดให้ได้ครับก่อนที่จะโดนคืนครับ Nameless King ครับล้มสู่พื้นครับผม คุกเข่าครับ ปิดตำนานระดับพระเจ้าครับผม ตัวตนที่ยิ่งใหญ่ได้ถูกทำลายลงไปแล้วครับ เสียงระฆังนั้นก็ยังไม่หยุดครับผม จะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ครับเหมือนท้องฟ้าจะเริ่มแปรปรวนขึ้นอีกครั้งครับ เมฆค่อยๆลดลงไปครับผม ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เช่นวันไม่เห็นอะไรต่อจากนี้อีกครับ